วันนี้พี่วันจะมาสอนทุกคนทำเสื้อลูกปัดนะคะ เสื้อลูกปัดที่เห็นอยู่นี้นะ จะเป็นเสื้อลูกปัดที่ใช้ลูกปัดรี นะคะ ใช้ลูกปัดรีในการทำ แล้วก็ลูกปัดกลมในการทำสาย คล้ายๆจะเป็นเหมือนดอกไม้เห็นไหมคะ ใช้ลูกปัดรีทำ ก่อนที่จะทำนะ ทุกคนจะต้องเตรียม อุปกรณ์นะคะ นี่เลยลูกปัดรีนะคะ กรรไกร แล้วก็ กรรไกรตัดเอ็นนะคะ แล้วก็คีมหนีบหรือคีมดึงเอ็น เพื่อเวลากรณีดึงเอ็นแล้วเอ็นเข้าไปในช่องแล้วดึงยากอะค่ะ ก็จะใช้ตัวนี้แทน แล้วก็เป็นตัวเอ็นนะคะ เอ็นตัวนี้ อันนี้พี่วันใช้เอ็นอยู่ที่ 0.5 นะคะ ใครจะใช้เอ็น 0.6 ก็ได้นะคะ เอ็น 0.5 ก็จะเป็นเอ็นเส้นเล็กนะคะ เอ็น 0.6 ก็จะเป็นเอ็นเส้นใหญ่ ก็อยู่ที่ใครจะใช้แบบไหน เอาตามที่ถนัดเลยนะคะ ก่อนอื่นนะ เราก็จะตัดเอ็นพอประมาณนะคะ ตัดเอ็นพอประมาณ ไม่ต้องสั้นมากยาวมากนะคะ เพราะว่าบางที เราเพิ่งฝึกหัดทำใหม่ มันอาจจะทำให้เราดึงไม่ถนัด เราจะใช้ลูกปัด 4 เม็ดนะคะ ในการใส่เข้าไปในครั้งแรก ลูกปัด 4 เม็ด สำหรับคนที่อยากจะเรียนร้อยลูกปัดไปกับพี่วันนะคะ ก็มาดูในช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ช่องทางที่พี่วันลงคลิปไว้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของYouTube ที่ดูอยู่นี้หรือว่าในเรื่องของช่องทางอื่นๆที่พี่วันให้ดูนะคะ ก็มาดูได้นะคะ YouTube TikTok หรืออะไรที่พี่วันลงไว้ ถ้าไม่เข้าใจก็ดูย้อนหลังได้นะคะ อันนี้คือ 4 เม็ดเห็นไหมคะ 4 เม็ด ในการเริ่มต้นนะคะ ก็พอใส่เข้าไปนะคะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นให้ดูใหม่นะ ก็ใส่เข้ามา 4 เม็ดแบบนี้เห็นไหม4 เม็ดแบบนี้ เสร็จพอได้ 4 เม็ดเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ ร้อยกลับไปตรงนี้เลยนะคะ ร้อยกลับไปที่จุดเริ่มต้น มันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ครั้งแรกก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะ เห็นไหมคะ เห็นชัดๆกันเลยนะคะ ก็จะได้ 4 เม็ดแบบนี้ ครั้งแรกนะคะ เริ่มต้นด้วย 4 เม็ด แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะใส่ไปทั้งหมด 3 เม็ดด้วยกันนะคะ 3 เม็ด เริ่ม 4 นะคะ แล้วก็ใส่ 3 3 3 ไปตลอดเลยนะคะ ทุกคน พอได้3แล้วเห็นไหมคะ เราก็จะหย่อนเข้าไปตรงเอ็นตรงฝั่งนี้นะคะ เหมือนคล้ายๆว่าเราร้อยเอ็นไปสวนอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้ยึดเกาะกันนะคะ เนี่ยมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะคะ ลักษณะแบบนี้ คราวนี้เราต้องการความยาวมากน้อยแค่ไหนเราก็ทำไปเลยนะคะ ทำความยาวความกว้างเข้าไปเลย เพราะว่าตัวเนี้ยที่พี่วันทำนะคะ พี่วันจะตั้งต้นตัวนี้ก่อนแนวนี้เลยนะคะ แนวนี้เลย ตั้งต้นแนวนี้ ไปก่อนนะคะ เอาความกว้างเขาเรียกอะไรความกว้างความยาวของ ตัวเองที่อยากจะใส่ว่าจะใส่สั้นใส่กว้างใส่ยาวอะไรเงี้ยตามขนาด ของลำตัวตัวเองได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นพี่วันก็จะทำไปลักษณะว่าแถวยาวไปเลยค่ะ ยาวไปลักษณะแบบนี้ค่ะ ยาวไปยาวไปจนมาถึงสุดท้ายแล้วเราก็จะมาจดแถว นะคะ จดแถวกันเพื่อให้ได้เป็นตัวแบบนี้นะคะ ก็ง่ายๆนะคะ จะเป็นตัวแบบนี้ง่ายๆเองนะคะ ก็เป็นตัวทรงตรงง่าย เนี่ยค่ะ ขึ้นแบบนี้ อันนี้คือกรณีขึ้น เป็นแถวนะคะ คราวนี้กรณีมาดูกรณีที่เราจะต่ออีกแถวหนึ่งนะคะ จะมาต่ออีกแถวหนึ่งก็ใส่ 3 เม็ดนะคะ อีกแถวหนึ่งก็ใส่3 เม็ด ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฟ้าร้องนะ อาจจะไม่ได้ชัดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีในเรื่องของฝนกำลังตกอยู่ ถ้าใครสนใจจะทำนะคะ ถ้าเข้าใจนะ ก็ไปซื้อไปเตรียมอุปกรณ์ที่พี่วันบอกนะคะ ไปเตรียมอุปกรณ์ตามนั้นเลย แต่ถ้าใครไม่สนใจที่จะทำนะคะ พี่วันก็เปิดรับออเดอร์นะ ทุกคน เป็นออเดอร์เสื้อถักกระเป๋าถักนะคะ ของลูกปัดนะคะ เป็นงานลูกปัด เพราะว่า เนี่ยค่ะ 3 เม็ดที่ใส่ไปนะคะ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะมองว่างานลูกปัด โอ๊ยไม่เอาดีกว่าทำไม่เป็นทำยากอะไรเงี้ย ดูคลิปแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทักมาสั่งออเดอร์พี่วันได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ พอใส่ไปปุ๊บมันก็จะเริ่ม เป็นลายแล้วเห็นไหม ก็จะเป็นลายเหมือนลักษณะเหมือนลายดอกไม้อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ ลายดอกไม้เป็นเหมือนลายดอกไม้ อันนี้ก็จะเริ่มเป็นแล้วเห็นไหม เนี่ยค่ะ เทคนิคง่ายๆในการทำลูกปัดนะทุกคนก็ค่อยๆเรียงร้อยยาวไปเรื่อยๆนะคะ จนจบนะคะ คราวนี้ พอมาดูในส่วนของการทำ ลูกปัดที่เป็นสายลูกปัดกลม เราก็แค่เอาเอ็นร้อยเข้าไปในช่องของรีถูกไหมคะ แล้วเราก็ใส่ลูกปัด 3 เม็ดของกลมเข้าไป แล้วก็ร้อยกลับ พอร้อยกลับเสร็จตรงนี้ก็จะใส่3 ใส่3ไปเรื่อยๆ 3ไปเรื่อยๆ 3ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ก็จะขึ้น3ไปเรื่อยๆ วนตรงนี้อยากให้วนสัก2ครั้งนะคะ เพราะว่ามันจะได้แน่นหนา อย่างเงี้ยขนาดนี้พี่วันวน2นะคะ เห็นไหมมันก็ยังหลวมๆถ้าเกิดบน3อ่ะมันอาจจะไม่ได้เพราะว่า มันอาจจะแทงลำบากนะในเรื่องของการทำ เสื้อลูกปัดวันนี้นะคะพี่วันก็เอามาอวดแล้วก็ให้ดูนะคะก็มีอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นเสื้อลูกปัดที่ใช้ลูกกลมไปด้วยนะคะใช้ลูกกลมไปด้วยแล้วก็ ลูกปัดรีไปด้วยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อยู่ที่ว่าใครจะทำลูกใส่ลูกปัดเล่นแบบเล่นลายยังไงนะคะ ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะการเริ่มต้นนะคะเราก็จะเริ่มต้นด้วยใส่ลูกปัด ไป2เม็ดลูกปัดรีไป2เม็ดแล้วก็ตามด้วยลูกปัดกลม นะคะ อันนี้อันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะถ้าสำหรับคนทำไม่เป็นอันเนี้ยมันทำง่ายพี่วันก็เลยมาลงคลิปให้ทุกคนดูนะคะถึงการทำตรงนี้ว่ามันทำง่ายจริงๆนะคะสำหรับการทำเสื้อลูกปัดแบบนี้นะคะตัวนี้จะเป็นเสื้อทรงตรงนะคะจะไม่มีเว้าหน้าอกอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยมันจะมีเว้าในส่วนของหน้าอกนะคะให้เห็นว่าเป็นช่วงของหน้าอก นะคะก็จะเป็นช่วงของหน้าอกแบบนี้ เห็นไหม เป็นอย่างนี้เหมือนเต้าเหมือนหน้าอกอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้พี่วันมาฝากด้วยกัน2แบบนะคะแต่มาสอนทำคือแบบนี้นะคะลองเอาไปทำกันดูนะทุกคนว่าทำได้ไหมถ้าทำได้ก็ลองทำดูนะคะค่อยๆกอคลิปของพี่วันดูไปเรื่อยๆก็ได้ว่าใส่แบบไหนอะไรแบบไหนนะคะแต่ถ้าไม่สนใจที่จะทำนะคะพี่วันก็เปิดรับออเดอร์นะยังไงทักมาคุยกันได้นะคะวันนี้ขอจบคลิปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวเอาคลิปอื่นๆที่พี่วันทำลูกปัดมาอวดให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็ลายเดียวกันก็สามารถที่จะทำในเรื่องของเป็นกระเป๋าได้นะอันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์ซึ่งเป็นลายเดียวกันถ้าใครไม่ทำเสื้อก็จะทำเป็นลายกระเป๋าเหมือนกันนะคะความกว้างความยาวก็อยู่ที่ทุกคนคิดได้เลยว่าจะเอาขนาดโทรศัพท์ตัวเองแบบไหนหรือใส่สเปรย์แอลกอฮอล์อะไรเงี้ยก็ออกแบบได้เลยนะคะสำหรับกระเป๋าลี วันนี้จบคลิปก่อนจ้าสำหรับการทำเสื้อแล้วมาทักทายกันบ้างนะคะ ฝากแชร์ให้ด้วยจ้าสวัสดีค่ะ